สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมป๊อปนะครับ ช่องพี่ป๊อปสอนตัดต่อวิดีโอ ซึ่งในอนาคตจะเปลี่ยนเป็นพี่ป๊อปสอนหาเงินออนไลน์นะครับ ก็จะมาแบ่งปันนะครับวิธีการหาเงินออนไลน์แบบง่ายๆนะครับ ที่มือใหม่สามารถเอาไปทำกันได้เลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการขายสินค้าใน Facebook Marketplace ซึ่งข้อดีของมันก็คือขายฟรีนะครับ เราไม่มีเงินทุนอะไรเนี่ย เราก็สามารถขายได้ ทีนี้ สำหรับคนที่อยากขายสินค้าใน Facebook Marketplace นะครับ สามารถไปดูอีก 2 คลิปได้ ซึ่งผมเคยทำไปแล้วนะครับ ตัวแรกเนี่ยเป็นการขายสินค้า โดยการเอาสินค้าจาก Youpik มาขายใน Marketplace นะครับ ซึ่งตอนนี้มีผู้ชมอยู่หมื่นกว่าเลยหมื่นกว่าคนเลยนะครับหมื่นกว่าครั้ง ก็ไปดูกันได้นะครับ หรือใครอยากขายสินค้าจาก Shopee ก็มีคลิปหนึ่งแนะนำนะครับ ไปสามารถย้อนดูได้เช่นกัน และพิเศษนะครับสำหรับคนที่อยากแต่งภาพเป็นนะครับ มือใหม่ก็สามารถแต่งได้ดูปุ๊บจบปั๊บทำเป็นเลย ก็มีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปล่าสุดนะครับ ลองไปกดย้อนดูได้ หรือว่าถ้าใครนะครับไม่รู้จะไปหายังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะสอนวิธีการลงสินค้าใน Facebook Marketplace นะครับ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆเข้า เว็บไซต์นะครับก็คือ facebook.com นั่นแหละครับในคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าโน้ตบุ๊กจากนั้นเลือก Marketplace นะครับด้านซ้ายมือเป็นรูปร้านค้าสีน้ำเงิน หรือว่าสีฟ้านั่นเองกดเข้าไป1ครั้งครับ จากนั้นเมื่อเรากดเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ดูตรงที่ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีคำว่าสร้างรายการสินค้าใหม่ กดเข้าไปเลย จากนั้นจะมี ให้เลือก4ตัวนะครับ ก็คือ สินค้าที่จะขายก็คือเป็นสินค้าทั่วไปนะครับ เป็นสินค้าที่เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ต่อไปตัวที่2เป็นพาหนะอย่างเช่น รถยนต์รถบรรทุกพาหนะต่างๆ รถมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ครับเป็นตัวที่2ตัวที่3ก็คือเป็นบ้านเช่า นะครับ แล้วก็ขายจะเป็นคอนโดเป็นบ้านเป็นที่ดินนะครับ ได้หมด แล้วก็ตัวที่4นะครับสมัครงานก็คือถ้าเป็นนายจ้างหาลูกจ้างนะครับ ตัวนี้ได้สำหรับวันนี้ที่ผมจะสอนนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ สินค้าที่จะขายกดเข้าไปเลย1ครั้งปึ๊บแบบนี้นะครับ จากนั้นช่องแรกเลือกรูปภาพนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะผมแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวรูปภาพเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ สำหรับรูปภาพเนี่ยถ้าใครอยากแต่งเป็นนะครับ ไปย้อนดูได้นะครับ มีคลิปหนึ่งแนะนำ เป็นการแต่งภาพแบบง่ายๆนะครับ สามารถ ทำตามได้เลย รูปภาพสินค้านะครับ ก็เลือกมาชิ้นหนึ่ง ก็กด Open นี่นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ชื่อเข้าไป ปึ๊บนี่นะครับ เครื่องกดน้ำเห็นไหมครับ มันจะดึงดูดสายตาคนดูนะครับ ชื่อใส่ชื่อไปเลยครับ ชื่ออะไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมทำไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ กดมาได้เลย ปึ๊บ ชื่อใส่ไปนะครับ เครื่องกดน้ำอัตโนมัติ แล้วก็ยี่ห้อนะครับ ส่งฟรีมีปลายทางประกัน1เดือนนะครับ ต่อไปราคา ใส่259 บาทไปเลยครับ เป็นราคาส่วนลดโปรโมชั่นนะครับหมวดหมู่เนี่ยเราก็พยายามเลือกให้ตรงกับสินค้าที่เราขายนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ย ก็จะใส่ครอบครัวไปก็ได้นะครับ เนี่ยก็ใส่ให้มันใกล้เคียงนะครับกับหมวดหมู่ของเราหมวดหมู่สินค้านะครับ สภาพใส่ใหม่ แบรนด์คิงนะครับ KING สี จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมข้ามไป ต่อไปไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ ตัวคำอธิบาย ผมขออธิบายตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้นะครับเริ่มจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ช่องแรกก็คือผมจะเขียนว่ารินน้ำเองลำบากใช่ไหมเครื่องให้เครื่องกดน้ำคิงช่วยคุณสิ อันนี้ก็คือเราพูดถึงปัญหาของลูกค้าก่อนนะครับ ถ้าใครเนี่ย เป็นแม่บ้านอะไรแบบนี้แล้วซื้อน้ำมาเป็นถังๆนะครับ ถังละ10 ลิตรแบบนี้เนี่ย ถ้าจะรินเองเนี่ยบางครั้งมันก็ลำบากใช่ไหมครับ อาจจะทำให้หก หรือว่าถังแตกได้ในบางครั้งเนี่ย เราก็พูดถึงปัญหาไปก่อน ถ้าเรามีเครื่องตัวนี้ช่วยเนี่ย มันก็จะทำให้คุณแม่บ้านเนี่ยรินน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับ พูดถึงปัญหา จากนั้นเราก็เสนอไปว่า รับเครื่องกดน้ำอัตโนมัติคิงไปใช้สักเครื่องไหมคะ ปลอดภัย น้ำดื่มสะอาดไร้สารพิษ ทนทานใช้งานได้ยาวนาน เบ็ดอึดมาก คุ้มค่าสุดๆ ชาร์จ1ครั้งใช้ได้ 7-10 วันเลย เนี่ยนะครับ เราก็เสนอสินค้าของเราไป แล้วเราก็บอกว่าสินค้าของเรามันดียังไงกันครับ เนี่ยก็คือปลอดภัย ได้น้ำสะอาดทานด้วย ไม่มีสารพิษ ทนทานแล้วก็ใช้งานได้นาน เบ็ดอึดมาก ใช้ได้ 7-10 วันเลย เนี่ยมันก็จะพูดถึงความสะดวกสบายที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ เป็นประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ จากนั้นเราก็อธิบายรายละเอียดสินค้านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง สินค้า ใส่ได้คอถังตั้งแต่ 5.8 เซนนะครับ ไม่เกิน 5.8 เซนติเมตร แล้วก็บอกว่าเครื่องเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ ก็มี 2 โหมดการทำงานให้เลือก 1. กดใช้งาน 1 ครั้งน้ำไหล 60 วิเท่ากับ 1,500 มิลลิลิตร แล้วก็เครื่องจะดับเอง เพราะโรงงานกลัวลูกค้าลืมปิดเครื่อง แล้วก็แบบที่ 2 ถ้าปล่อยให้น้ำไหลนาน จะต้องกดทิ้งไว้ 5 วิ บางทีอยากเติมน้ำสัก 3 ลิตร 5 ลิตรแบบนี้ครับ ก็กดค้างไว้ 5 วิ แล้วก็ปล่อยให้น้ำดูดลงไปนะครับ เนี่ยมันจะดูดไปจนกว่าแบตจะหมดนะครับ หรือว่าเรากดปิด แล้วก็บอกไปอีกนะครับว่า วิธีชาร์จแบตนะครับ ก็ชาร์จแบตให้ไฟแดงดับนะครับ ก็คือจะเต็มปกติก็จะใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง จากนั้นนะครับเราก็เสนอราคาไป เครื่องกดน้ำอัตโนมัติคิง พิเศษวันนี้ 1 เครื่อง 259 บาท แล้วก็บอกเพิ่มเติมไปนะครับ ว่าถ้าซื้อ 2 เครื่องเนี่ยเหลือ 490 บาทนะครับลดให้อีก แล้วเราก็จัด offer หนักๆให้ไปนะครับว่า ลูกค้าจะได้อะไรบ้าง ในราคา 259 บาทนี้นะครับ ก็จะมีแถมฟรีประกัน 1 เดือนนะครับ ใช้ได้ใช้ไม่ได้เนี่ยเปลี่ยนฟรีทันทีเลย อันนี้เป็น offer ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นะครับ แถมฟรีสาย USB สำหรับชาร์จ 1 เส้นนะครับเนี่ยเพราะว่าตัวนี้นะครับ ชาร์จไฟกับไฟบ้านได้เลยนะครับ โดยใช้วิธีเสียบกับหัวชาร์จของมือถือนะครับ เราก็มีสายแถมให้ไป แล้วก็แถมฝาครอบ 1 ชิ้นนะครับ เนี่ยซึ่งติดไว้ในตัวเครื่องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แถมสายยางสำหรับดูดน้ำอีก 1 เส้น ตรงนี้ถ้าใครจะใส่มูลค่าไปก็ได้นะครับ จะเพิ่ม มูลค่าให้กับสินค้าเราได้อีก แล้วก็บอกไปว่าพิเศษ เครื่องกรองน้ำคิงเหลือ100เครื่องนะครับ อันนี้ก็คือบอกปริมาณจำกัดนะครับ เพื่อเร่งการตัดสินใจ หมดแล้วหมดเลยทำใจรอ 1-2 เดือนนะครับ ถ้าใครมีปัญหาแบบลำบากในการกดน้ำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าน้ำทำน้ำหกแบบนี้หรือว่าทำถังแตกมันก็จะทำให้เลอะไปทั้งครัวเลยนะครับ เนี่ย ถ้าเรามี เครื่องกรองน้ำดีๆสักเครื่องแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้น เนี่ยมันก็จะทำให้ลูกค้าเกิดการตัดสินใจได้นะครับ ปิดท้ายด้วยลูกค้าท่านใดสนใจเก็บปลายทางสามารถทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้เลย อันนี้เนี่ยก็คือถ้าลูกค้าอ่านรายละเอียดหมดแล้ว ถ้าเขาไม่สงสัยอะไรเพิ่มเติม เขาก็สั่งซื้อโดยการทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ได้เลย แต่ว่าถ้าเขาสงสัยอะไรเพิ่มเติมเขาก็จะทักสอบถามเรานั่นเองเนี่ยครับ เราก๊อปทั้งหมดนี้ ไปใส่ในรายละเอียด ปรื๊ด เนี่ยนะครับ Ctrl C แล้วก็ไปวางแบบนี้ เสร็จเลยนะครับ เนี่ยเรียบร้อยเลย แล้วเราก็เช็คความเรียบร้อยอีกทีนึงว่ามันโอเคหรือยังนะครับ เนี่ย ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ตรงพื้นที่ตรงตำแหน่งที่ตั้งนะครับ เลือกดูว่าจะขายที่ไหน อย่างเช่นตัวนี้ขายที่กรุงเทพก็ใส่กรุงเทพไปเลยครับ หรือว่าถ้าใครเป็นจังหวัดอื่นก็ใส่จังหวัดอื่น อย่างเช่น จะใส่เชียงใหม่ พิมพ์เชียงใหม่ไป แบบนี้ปุ๊บ นี่นะครับเชียงใหม่ เนี่ยเป็นเชียงใหม่แล้ว แล้วก็สินค้าลงเป็นแบบสินค้าชิ้นเดียวนะครับ เพื่อเราจะได้กดอัปเดตได้ ตรงนี้ถ้าใครจะซ่อนจากเพื่อนก็กดไปนะครับ ซ่อนจากเพื่อน เพื่อนจะไม่เห็นเราโพสสินค้าขาย จากนั้นกดถัดไป ปุ๊บ ตรงนี้นะครับไม่ลงกลุ่มนะครับ ถ้าเราโพสลงกลุ่มเนี่ย มันจะทำให้ปิดการมองเห็นได้ ฉะนั้นเราจะไม่โพสลงกลุ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ให้โพสแล้วนะครับเนี่ย กดเลือกไม่ได้ เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยกดเผยแพร่ได้เลย ปุ๊บ แบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ย ของผมมาขึ้นว่าสินค้าซ้ำนะครับ เพราะว่าผมเคยลงไปแล้ว ของ Facebook Marketplace ก็คือห้ามลงรูปซ้ำกันเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ขึ้นสีแดงนะครับ โอเค กดปิดไป กดลบสินค้านะครับ กดลบปุ๊บ อันนี้คือไม่ได้ใช้นะครับ เนี่ย สินค้าที่ผมลงขายไปนะครับเนี่ย เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอน ลงสินค้าใน Facebook Marketplace แล้วนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้แหละครับ อยู่ที่การลงจำนวนนะครับ ปริมาณ ถ้าเราลงเยอะๆโอกาสขายได้ก็สูงนะครับ แล้วก็ทำพวกรูปภาพ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เนี่ยสำคัญเลย ทำให้เขาอ่านให้ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือรูปภาพนั่นแหละครับ ถ้าเราทำรูปสวยนะครับ โอกาสที่เราขายได้มันก็จะมีมาก ในรูปเนี่ยเราก็ใส่ไปให้หมดนะครับ ว่าชื่อสินค้าเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็มันใช้งานยังไง มีของแถมอะไรให้บ้าง ส่งฟรี ฟรีปลายทาง แล้วก็มีราคาชัดเจนนะครับ ราคาเต็ม ราคาส่วนลด แล้วก็จำกัดว่ามีกี่คนนะครับ อย่างเช่น 10 คนสุดท้ายอะไรแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวผมไปเปิดรูปให้ดูสักนิดนึงนะครับเนี่ย แต่งรูปนะครับ ไปดูอีกคลิปหนึ่งได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ นี่นะครับ เครื่องกดน้ำอัตโนมัติใช้งานง่ายชาร์จแบตได้ บอกชัดเจนแล้วนะครับ ว่าอันนี้คือเครื่องกดน้ำนะ แล้วก็ใช้งานง่าย กดใช้แบตเตอรี่ชาร์จแบตเตอรี่ได้ แล้วก็มีรับประกัน 1 เดือน แล้วก็ฟรีสาย USB 1 เส้นด้วย พร้อมส่งฟรี มีปลายทางอีกนะครับ แล้วก็ราคาเต็ม 399 ราคาพิเศษ 259 นะครับ ตรงนี้โปรโมชั่น 10 ชิ้นสุดท้าย เพื่อเร่งการตัดสินใจให้กับลูกค้านะครับ เนี่ยประมาณนี้ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นการสอนทำตัวนี้ไม่ยากครับ ลองมือทำมือใหม่ก็ทำได้ครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กด ติดตามไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับ ในการหารายได้แบบนี้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ลงสินค้ามากพอเนี่ย เราก็สามารถสร้างรายได้จาก Facebook Marketplace นะครับ แบบฟรีๆได้เลย ยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูครับ